ผู้บัญชาการทหารบกส่งสารอวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอบคุณกำลังพลที่เป็นพลังสำคัญในการปฏิบัติภารกิจแล้วก็ร่วมปกป้องอธิปไตยของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้ส่งสารอวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังกำลังพลของกองทัพบกรวมทั้งครอบครัวซึ่งเป็นพลังสำคัญที่อยู่เบื้องหลังผลสัมฤทธิ์ของการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบกให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมากองทัพบกเผชิญกับความท้าทายและภารกิจที่สำคัญหลากหลายโดยเฉพาะการปกป้องอธิปไตยของชาติตลอดจนการพิทักษ์สถาบันหลักของชาติและประชาชน ซึ่งความทุ่มเทเสียสละร่วมมือร่วมใจของกำลังพลทุกนายและการบูรณาการกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทำให้ภารกิจทุกด้านลุล่วงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพขอแสดงความชื่นชมและขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งมาณโอกาสนี้ พร้อมอวยพรให้กำลังพลประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์มีพลังกายพลังใจพลังสติปัญญาที่เข้มแข็งเพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนกองทัพบกและเป็นเสาหลักในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงของชาติและความผาสุกของประชาชน